ผู้ใหม่ให้สนใจกับคำภาวนากับรู้ลมหายใจเข้าออกเป็นสำคัญ และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องศีล สำหรับฆราวาสก็มีความสะดวก เพราะถ้าศีลไม่บริสุทธิ์มาก่อนก็ตั้งใจว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปตลอดชีวิต เราจะมีจิตไม่ละเมิดศีลห้าเป็นขาดตั้งจิตให้เด็ดเดี่ยว ถ้าเริ่มตั้งจิตแบบนี้ด้วยความจริงจังความรู้สึกแห่งความเป็นศีลมันก็เกิดขึ้น นี่เมื่อมีศีลความมั่นใจในศีลมีขึ้นสมาธิก็ทรงตัว เมื่อสมาธิทรงตัววิปัสสนาญาณก็เกิด นี่รายการหนึ่งสำหรับผู้ใหม่ถ้าว่ายังไม่ได้ ก็เพิ่งรู้สึกว่าเพิ่งเข้าใจว่าเรายังไม่เข้าใจการใช้อารมณ์ของจิต การใช้อารมณ์ของจิตในอันดับแรก ในตอนต้นนับแต่บัดนี้เป็นต้นไป ตั้งใจฟังคำเสียเสียงแนะนำด้วย รู้ลมหายใจเข้าออกไปด้วย แต่ก็ไม่ต้องภาวนา แต่เมื่อเงียบเสียงคำแนะนำแล้วให้รู้ลมเข้าออกกับคำภาวนาให้ทรงตัว เวลาภาวนาก็อย่าอยากนึกว่าจะไปโน่นจะไปนี่ จงอย่าอยากคิดว่าเห็นนั่นเห็นนี่อย่างนี้เป็นนิวรณ์ใช้ไม่ได้ ไปไม่ได้ เวลาภาวนาก็อยู่แค่ภาวนาก็ลมหายใจเข้าออกทำใจสบายๆเบาๆจะให้เคร่งเครียดเกินไปอย่าเกร็งเกินไปทำใจสบาย เวลาครูผู้สอนเข้าไปแนะนำตอนนั้นหยุดภาวนา หยุดการพิจารณาหมด ให้จิตกำหนดจับอารมณ์สบายนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไว้ นี่คำว่าเห็นนั่นก็คือความรู้สึกขั้นต้นตามที่บอกมาแล้ว นี่ที่หาว่าที่ยังทำไม่ได้ก็หมายความไม่ยอมรับอารมณ์เดิม แต่ว่าถ้าเขาถามว่าเวลานี้สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประทับอยู่ข้างเราหรือเปล่า ดูความรู้สึกของจิตเวลานั้นอารมณ์สมาธิมันบังคับเราจะนึกเอาเองไม่ได้ โดยมากไม่ได้คิดว่าอาจจะนึกเอาเองแต่ความจริงไม่ใช่ ถ้าว่าจิตบอกว่ามีก็ต้องมีถ้าไม่มีก็ใส่ตัดขันธ์ห้าจิตก็ยอมตัด แต่นี้เรื่องของการตัดขันธ์ห้าและปรงจิตให้เข้าถึงวิปัสสนาญาณจริงๆอารมณ์ตัวนี้จะต้องเข้าถึงอย่างจริงจังคือหนึ่งเราจะต้องเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์จริงๆตั้งใจไว้ว่านับแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราจะทรงศีลให้บริสุทธิ์ เพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งศีลห้า ถ้าได้สมาธิเราจะคุมอารมณ์ให้ทรงตัวแต่จะใช้เวลาให้มากอย่าเคร่งเครียดเกินไป เวลาน้อยๆหายใจเข้าหายใจออกสักสิบรอบ หายใจเข้านะมะหายใจออกปะทะเมื่อเราฝึก แค่นี้สักสิบครั้งในสิบครั้งนี้เราไม่ยอมให้อารมณ์อื่นเข้ามายุ่งกับจิต ถ้าเว้นแต่ว่าขณะที่เราทำปลอดจากอารมณ์อื่นใจจะสบาย ถ้าใจสบายก็ต่ออีกสิบครั้ง เข้าออกเข้าออกเข้าออกในสิบครั้งนะมะปะทะนะมะปะทะในสิบครั้ง ทำใจอย่างนี้ไม่ใช้ก็ได้แต่ที่ไม่คำว่าไม่ได้ในความจริงได้แต่ว่า อารมณ์หลง คำว่าอารมณ์หลงก็หมายว่าไม่มั่นใจในตัวเอง คิดว่าคิดไปเองอันนี้ก็ช่วยเหลือไม่ได้นะ เมื่อตอนนี้ไปก็ขอพูดรวม การปฏิบัติวันนี้ก็ขอซ้อมแบบย่อๆนะสำหรับคนใหม่ถ้าฟังไม่รู้เรื่องก็ช่างเถอะ แต่ก็ฟังไว้ก็แล้วกันคนใหม่ก็ต้องใจตั้งใจตามเมื่อกี้นี้ พระภิกษุสมณเณรอุบาสกอุบาสิกา ล้อมจิตในสังโยชน์สิบเข้าไว้ พยายามอ่านใจตัวของเราเองดูใจตัวของเราเองให้มันพบ เมื่อสกายทิฏฐิ เรายังมีความรู้สึกว่าร่างกายมันเป็นเราเป็นของเราอยู่หรือเปล่า หรือว่าคนนั้นพ่อคนนี้แม่คนนี้พี่คนนี้น้องมันทรัพย์สินของเรา จิตยังหมกมุ่นถือยังเกินพอดีหรือเปล่า คำว่าพ่อคำว่าแม่ไม่ใช่จะเราจะลืมเราไม่ลืม แต่ก็ต้องมีความรู้สึกพ่อก็ดีแม่ก็ดีลูกก็ดีหลานก็ดีเหลนก็ดีตัวเราเองก็ดี พี่ก็ดีน้องก็ดี นั่นมันอยู่ในร่างกายที่เต็มไปด้วยธาตุสี่แต่ไม่ได้ความสกปรก ความเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นต้นคือจิต ร่างกายเป็นเรือนร่างที่อาศัยชั่วคราว มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีการเปลี่ยนแปลงเป็นกลางมีการสลายตัวเป็นที่สุด ไม่ช้าทั้งร่างกายเราร่างกายเขาก็พัง คิดเคยคิดไหมว่าถ้าร่างกายมันพังจะเสียดายร่างกายไหม คนนั้นตายคนนี้ตายเราจะเสียใจไหม ข้าวของที่มีอยู่ทรัพย์สินมันสลายไปเราจะเสียดายมันไหม ถ้ายังมีจิตอะไรอยู่ก็ถือว่ายังใช้ไม่ได้ ยังปลดเปลื้องสกายทิฏฐิตัวนี้ไม่ได้ ข้อที่สองวิจิกิจฉาก็เพราะว่า เราไม่เชื่อมั่นในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราจะเปลื้องไม่ได้ ข้อที่สามศีลปตปรามาส เรื่องของศีลเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระมีสิกขาบทสองร้อยยี่สิบเจ็ด ฟังสิกขาบทกันทุกวันเนี่ยมีความเข้าใจตามสิกขาบทหรือเปล่า มีข้อไหนบ้างที่เรายังบกพร่อง ถ้าให้ใช้วิจารพิจารณาตัวเองปรับปรุงตัวเองเป็นสำคัญ ที่เรายังไม่ได้อะไรจริงๆก็เพราะเราเป็นผู้บกพร่องในศีล ถ้าไม่บกพร่องในศีลเรื่องพวกนี้ก็เป็นของไม่ยาก ต่อไปก็กามฉันทะ กามฉันทะนี่เราต้องตัดต้องพระต้องตัดจนต้องถือว่าอันดับแรกบวชเข้ามาเป็นเนคขมะบารมี เนคขมะบารมีเบื้องต้นก็คือระงับนิวรณ์ห้า ถ้าเมื่อบวชเข้าจริงๆก็ต้องถือว่าตัดกันอย่างขั้นพยายามตัดขั้นเด็ดขาด กามฉันทะยังมีอยู่ในจิตไหมยังเห็นสีสวยชอบใจในสีสวยไหม มีเสียงเพราะชอบใจในเสียงเพราะไหม เห็นได้รับกลิ่นหอมชอบใจในกลิ่นหอมไหมกระทบอาหารรสรสอร่อยชอบใจในรสไหมยังมีความผูกพันในการสัมผัสระหว่างเพศไหม ถ้ายังมีอยู่ก็ถือว่าใช้ไม่ได้ ถ้าใช้ไม่ได้ทำยังไงจะใช้ได้ก็ใช้อสุภกรรมฐานกับกายคตานุสติ พิจารณาศึกษากันมาแล้วก็ค่อยแก้จิต จิตตัวต่อไปข้อที่ห้าก็ได้แก่ปฏิฆะคือการกระทบกระทั่งอารมณ์ การกระทบกระทั่งอารมณ์ที่เราไม่ชอบใจเนี่ยเรายังสามารถคุมจิตอยู่ไหม ยังมีความหวั่นไหวกระทบก็โกรธเลยหรือเปล่า หรือว่าบรรเทาเราความโกรธนั้นได้แล้วหรือว่าความโกรธไม่มีแล้ว ถ้ามันยังมีอยู่ก็ทำจิตให้ทรงอยู่ในพรหมวิหารสี่ให้เป็นปกติอารมณ์มันจะชิน การทำจิตให้ทรงพรหมวิหารสี่เป็นปกติไม่ต้องไปทำอะไรมากหรอกไม่ช้าก็หมดไปถ้าเราทรงจริงๆไอ้ที่มันทรงไม่ได้เพราะมันไม่ทรงคือไม่ต้องการจะรู้ไม่ต้องการจะปฏิบัติไม่ต้องการจะละ ถ้าจิตมันชินที่ใหม่ๆมันก็ลืมบ้างหลงไปบ้างเผลอไปบ้าง เหมือนกับเราหัดกินข้าวนะที่แรกก็กินไม่เป็น นาข้าวนาข้าวนาข้าวไม่กินจะกินด้วยช้อนก็ได้จะกินด้วยตะเกียบก็ได้จะกินด้วยมือก็ได้จะกินในการซดโคโค่ก็ได้ อะไรมันก็ได้ทุกอย่างถ้าเราทำ นี่อารมณ์ความโกรธความเจ็บบาดอารมณ์ไม่ชอบใจมีอยู่เพราะว่าเราไม่ทรงพรหมวิหารสี่ แต่ว่าท่านนักปฏิบัติทุกคนน่ะถ้าไม่มีพรหมวิหารสี่ถ้าไม่มีอะไรดีเลย ศีลก็ไม่บริสุทธิ์สมาธิก็ไม่ทรงตัววิปัสสนาญาณก็ไม่เกิด นี่ชื่อว่าชื่อว่าชื่อว่าเกิดมาพบพระพุทธศาสนาเสียทีเกิด เรียกว่าเสียชาติเกิดก็แล้วกัน เพราะว่าเราฟังธรรมะเราฟังวินัยกันมันยังค่ำวันทั้งหลายวาระแต่ว่าเราไม่สามารถจะละมันได้มันจะไม่สามารถจะลดมันได้เราก็เลวเต็มที ข้อที่หกรูปราคะหลงในรูปฌาน อรูปราคะหลงในรูปฌานพวกที่เป็นโรคประสาทนี่แหละพวกนี้พวกหลง หลงในรูปฌานและรูปฌานเคร่งเครียดเกินไป เข้าใจว่ารูปฌานและรูปฌานวิเศษเกินไปถึงที่สุดแล้ว ไม่มีการพักไม่มีการผ่อนเป็นโรคประสาทไปบ้างเป็นโรคบ้าไปบ้างก็หลงในรูปฌานและรูปฌาน จิตใจก็ระวางอารมณ์ได้หรือยังฌานเราต้องใช้แต่อย่าหลง เพราะว่าฌานไม่สามารถทำให้เราไปนิพพานได้แต่ฌานเป็นกำลังส่งเสริมให้เราไปพระนิพพาน คือใช้อารมณ์วิปัสสนาญาณช่วยฌานช่วยให้วิปัสสนาญาณทรงตัว แต่นี่มาข้อที่แปดมานะการถือตัวถือตน เตือนถือว่าฉันบวชก่อนเธอเธอบวชทีหลังฉันฉันบวชทีหลังเธออะไรพวกนี้เป็นต้น เธอมาจากชาติตระกูลโน้นเธอมีฐานะเท่านี้ฉันมีเธอมีความรู้อย่างนั้นฉันมีความรู้อย่างนี้ ไอ้ตัวมานะประเภทนี้มันยังมีอยู่ในใจหรือเปล่า ถ้ายังมีการถืออยู่ก็ยังเลว ถ้าอะไรเพราะว่าเราเข้ามาในเขตพุทธศาสนาทุกคนมีสิกขาบทสองร้อยยี่สิบเจ็ดสิกขาบทเป็นเครื่องค้ำจุน และมีสมาธิเป็นเครื่องบังคับประคับประคองใจ มีวิปัสสนาญาณเป็นเครื่องเปลื้องทำไมจะต้องถือเนื้อถือตัวถือศักดิ์ศรี ในการถือประเภทนี้มาทรงตัวได้หรือว่าตายด้วยกัน ในที่สุดต่างคนต่างแก่ตายด้วยกันใจระวางได้แล้วหรือยัง นี่อีกตัวหนึ่งก็คืออุทธัจจะอารมณ์ฟุ้งซ่านอารมณ์ฟุ้งตัวนี้เป็นขั้นของอนาคามีนี่ฟุ้งไม่มาก คือมีความฟุ้งฟุ้งคิดว่าเท่านี้พอแล้ว ขั้นนี้เป็นขั้นของอนาคามีไปแล้วแต่อรหัตมรรค ตอนนี้เราก็ตัดสินใจว่าถ้าขันธ์ห้ายังมีอยู่คำว่าพอยังไม่มี ถ้าเรายังไม่ถึงอนาถผลเพียงใดเช่นชื่อว่าคำว่าพอในการปฏิบัติในพุทธศาสนายังไม่มีสำหรับเรา ข้อที่สิบอวิชชาความโง่ เราสามารถตัดฉันทะกับราคะได้จริงๆหรือเปล่า ฉันทะมีความพอใจในร่างกายของเรา มีความพอใจในร่างกายของบุคคลอื่น มีความพอใจในทรัพย์สินของเรามีความพอใจในทรัพย์สินของคนอื่น ฉันทะไอ้ตัวนี้ตัดได้หรือยังถ้ายังไม่ได้เร็วเกินไป เพราะตัวนี้เป็นตัวของฌานโลกี สำหรับฉันทะตัวที่ว่านี้เป็นการตัวตัดชั้นสูง แต่ก็ลองพูดถึงชั้นต่ำชั้นต่ำละละได้ไหมถ้าละไม่ได้ก็เร็วมาก ถ้าว่าชั้นสูงก็หมายความว่าฉันทะเราตัดที่มนุษย์โลกก็ดีเทวโลกก็ดีพรหมโลกก็ดีไม่ต้องการ เราต้องการพระนิพพาน ราคะเราเห็นมนุษย์โลกเต็มไปด้วยความสกปรก เทวโลกและพรหมโลกมีความไม่มั่นคงจิตเรามีความประสงค์อย่างเดียวคือนิพพาน ถ้าอารมณ์จิตของทุกท่านเข้าถึงจุดนี้จิตของทุกท่านจะเข้าถึงอัพยากฤต คำว่าอัพยากฤตก็คือมีอารมณ์เป็นสุขมีอารมณ์สบาย หมายความอารมณ์ที่เป็นอกุศลมันก็ไม่ควรใจเรา อารมณ์ที่เป็นกามาวจรกุศลก็ไม่ควรใจเรา อารมณ์เรามีแต่ความผ่องใสไม่มีความหม่นหม่นว่าขุ่นมัว ไม่น้อมจิตไปในด้านของความชั่วหวังทรงแต่ความดี จิตของเรานี้ไม่มุ่งมา่ปรารถนาอะไรทั้งหมดมีจิตกำหนดเฉพาะอย่างยิ่งคือพระนิพพาน นี่ทั้งสิบข้อนี้ขบรรดาภิกษุสามเณรทุกท่านพยายามไปซักซ้อมให้ดีก็เป็นหน้าที่ของเรา แม้แต่อุบาสกอุบาสิกาที่เข้ามาปฏิบัติในพุทธศาสนาก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราไม่มุ่งมั่นตัดสังโยชน์สิบประการการเกิดมาพบพระพุทธศาสนาชีวเสียที่เกิด ไม่มีความประเสริฐตามที่พระเจ้าต้องการอารมณ์ต่อที่ไปขบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่นกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย จนกว่าจะถึงเวลาที่ครูผู้ฝึกจะเข้าไปแนะนำท่าน ตอนนี้ไป ขอท่านทั้งหลายตั้งใจฟังคำแนะนำสักสิบห้านาที การเจริญพระกรรมฐานของบรรดาท่านพุทธบริษัท จะเป็นการเจริญพระกรรมฐานแบบไหนก็ตาม ที่ใช้คำว่าแบบไหนก็หมายความว่าการเจริญพระกรรมฐานนี่มีสี่แบบ คือแบบสุขวิปัสสโก เตวิโช ชละปิญโยปฏิสัมภิทัปปโต สำหรับสุขวิปัสสโกเราเจริญกันแบบเงียบๆไม่เห็นผีไม่เห็นเทวดาไม่เห็นอะไรทั้งหมด จิตตัดกิเลสไปเฉยๆสำหรับเตวิโชมันสามารถระลึกชาติได้มีหูมีตามีกำลังใจเป็นทิพย์ เห็นสวรรค์เห็นนรกได้ สำหรับสละปิญโยแสดงฤทธิ์ได้ปฏิสัมภิทัปโต ก็มีความพิเศษคือวิชาสามและปัญญาหกก็สามารถรู้ภาษาสัตว์ได้ คือมีคุณสมบัติต่างกันในได้ในข้อปลีกย่อย แต่เนื้อแท้จริงๆก็เป็นอรหันต์เหมือนกันปัจจิเลสสมุจเฉทประหารเหมือนกัน นี่แต่เป็นอันว่าการเจริญพระกรรมฐานทั้งสี่แบบนี้ ท่านจะพอใจแบบไหนก็ตาม ให้ถือความมุ่งหมายว่าเราต้องการเป็นพระอริยเจ้า หรือว่าจะเพื่อจะทำใจเป็นสักแต่ว่าทำพอเป็นนิสัย หรือว่าเขาปฏิบัติกันก็ปฏิบัติกันไป มันจะถึงไหนก็ช่างตามกำลังใจที่มันจะเป็นไป ถ้ารักษากำลังใจแบบนี้การเจริญพระกรรมฐานก็ท่านก็ขาดทุน หมายความว่าไม่คุ้มกับการเสียเวลาการงานที่ประกอบอาชีพ ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัท ให้ตั้งใจ ว่าการเจริญพระกรรมฐานของเราเนี่ยเราต้องการเป็นพระอริยเจ้า อันดับแรกที่สุด ขอยึดอารมณ์ความเป็นพระโสดาบันไว้ก่อน สำหรับพระโสดาบันนี่เป็นไม่ยาก คือปฏิบัติแบบง่ายๆมันขึ้นอยู่กับกำลังใจของเราเองโดยเฉพาะ ส่วนใหญ่นักปฏิบัติที่ไม่มีความเข้าใจ พอเริ่มต้นเข้ามาก็ไปยึดอารมณ์ของพระอรหันต์ก็ยาก การขึ้นต้นไม้ต้องค่อยๆขึ้นจากโคนต้นปลายกิ่งไปทีละกิ่งสองกิ่ง ฉันใดการเจริญพระกรรมฐานก็เหมือนกัน ในอันดับนี้ขอบรรดาท่านผู้บริษัททุกคนที่ยังไม่ได้ ให้ตั้งใจไว้ว่าอันดับนี้เราจะตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เราจะทรงกำลังใจเพื่อเป็นพระโสดาบัน ถ้าว่ามันทำไม่ได้ก็ยอมตายไปซะเลย และการเจริญพระกรรมฐานต้องมีชีวิตเป็นเดิมพัน ต้องดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันที่จะบรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณ ก่อนหน้านั้นทรงทรมานบนร่างกายมาทั้งหกปีองค์สมเด็จพระจินสีไม่ได้บรรลุมรรคผล เมื่อวันสุดท้ายองค์สมเด็จพระทศพลทรงตัดสินพระทัย ว่าเราจะนั่งอยู่ตรงนี้ เลือดและเนื้อของเราจะเหือดแห้งไปก็ตามที ชีวิตอินทรีย์ของเราจะตัดสายก็ตาม ถ้าเราไม่ได้สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใด เราจะไม่ยอมลุกจากที่นี้เป็นอันขาด ในการเจริญพระกรรมฐานก็ต้องดูท่านผู้นำพระพุทธเจ้าท่านนำด้วยกำลังใจแบบนี้ เราก็จะต้องมีกำลังใจเช่นเดียวกับท่าน แต่ว่ากำลังใจที่เราจะใช้อ่อนกว่าท่านมาก คือไม่ได้หนึ่งในหลายล้านเปอร์เซ็นต์ ทั้งนี้เพราะว่าวันนั้นท่านตันตักจะตัดตัดใจจะเป็นพระพุทธเจ้า แต่ได้ว่าวันนี้เราตัดสินใจจะเป็นพระโสดาบัน ซึ่งมันต่ำกว่ากันมากแต่หากว่าเราไม่มีกำลังใจพอที่คิดว่าพระโสดาบันเป็นของยาก ก็ไม่ควรจะเจริญพระกรรมฐานเสียเลยเสียเวลาทำมาหากิน ไหนๆมันจะเป็นเหยื่อของอบายภูมิแล้วให้เป็นไปโดยสะดวก เพราะว่าพระโสดาบันตัดอบายภูมิกำลังใจที่จะเป็นพระโสดาบันท่านทำยังไง พระโสดาบันตัดสังโยชน์ได้สามแล้วก็อย่างหยาบ คือหนึ่งสกายทิฏฐิ มีความรู้สึกตัวอย่างหยาบๆว่าเรานี่ต้องตายแน่ ชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง ยังไงยังไงเราก็ตายแน่นอน ถ้าตายแล้วถ้าอารมณ์ใจของเราเลว ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าจิตเตสังคิริเถทุกติปาติกังขา ถ้าอารมณ์ใจของเราเลวเราตายแล้วก็ต้องไปเกิดเป็นสัตว์ในอบายภูมิคือเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน จิตเตบริสุทเทสุคติปฏิกังขาถ้าจิตใจของเราผ่องใส ตายแล้วจากความเป็นคน ถ้าเกิดเป็นคนใหม่ก็เกิดเป็นคนที่มีความดีกว่าเดิม ถ้าไม่เช่นนั้นก็เกิดเป็นเทวดาหรือว่าเกิดเป็นพรหมไม่งั้นก็ไปนิพพาน ฉะนั้นทางสองทางนี้เราเลือกเอาทางที่ดี ทางที่ดีในขั้นพระโสดาบันก็มีอะไรในเมื่อเราคำนึงว่าเราจะต้องตาย แต่เมื่อคิดถึงความตายไม่ใจห่อเหี่ยวมืออ่อนเท้าอ่อนไม่ใช่อย่างนั้นถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ยังไงยังไงก็ตายแน่ การตายไม่มีนิมิตไม่มีเครื่องหมาย เราจะนึกว่าเรายังหนุ่มยังสาวยังไม่ตายนั้นมันไม่ได้ ถึงแม้ว่าแก่แล้วแต่ยังไม่ตายก็ไม่ถูกชีวิตของคนบางคนตายตั้งแต่ท้องแม่ก็มี คนเกิดที่หลังเราก็ตายก่อนเราสมเถไป คนเกิดพร้อมเราก็ตายก่อนเราสมเถไปเราก็ต้องตายแน่ เมื่อคิดว่าเราจะตายเราก็ต้องหาทางหลีกอบายภูมิ คือพิจารณาศีลที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระโสดาบันทรงศีลห้าเป็นสำคัญ แต่ว่าท่านผู้มีเพศจะทรงศีลตามเพศถ้าเป็นพระต้องทรงศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นเณรต้องทรงศีลสิบ อุบาสกอุบาสิกาที่รักษาศีลแปดต้องรักษาศีลแปดให้ครบถ้วน อุบาสกอุบาสิการักษาศีลห้ารักษาศีลห้าให้ครบถ้วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นฆราวาสถ้าเราไม่สมาทานศีลแปดพระโสดาบันกับสกิทาคามี มีศีลห้าเป็นพื้นฐาน และเราจะต้องรักษาศีลให้บริสุทธิ์ เพราะว่าสังโยชน์สามรายการที่พระโสดาบันทรงละหนึ่งสกายทิฏฐิคิดว่าเราจะต้องตายไว้เสมอ สองวิจิกิจฉาเราเชื่อมั่นในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยปัญญา ที่มานั่งกันอยู่ที่นี่ก็แสดงว่าเชื่อแล้ว เรามั่นใจในคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วเราจะมาเจริญกรรมฐานกัน ถ้าบังเอิญคิดว่าจะมาลองแล้วก็ซวยเต็มที่ ไม่น่าจะลอง ถ้ามานี่ถ้าไม่มั่นใจก็ไม่ควรจะมา นี่แสดงว่าพวกเรามั่นใจไม่สงสัยในคำสอนองค์พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ข้อที่สามศีลปตปรามาส รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์ และว่าจิตรักพระนิพพานเป็นอารมณ์เท่านี้เราพอทำได้ไหม ย้ำอีกทีหนึ่ง พูดถึงสังโยชน์แต่จะไม่บอกข้อจะบอกที่วิธีปฏิบัติ ว่าหนึ่ง เรามีความมีความไม่ประมาทในชีวิต ว่าชีวิตของเรานี่ต้องตายแน่เป็นของแน่นอน แต่ว่านึกถึงความตายไม่ใช่มืออ่อนเท้าอ่อนถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เท่านี้เราพอคิดได้ไหม และข้อที่สองเราไม่สงสัยในคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใช้ปัญญาพิจารณาว่าคำสอนของพระพุทธเจ้านี้แน่นอนสอนตนตามความเป็นจริง ข้อที่สามเราจะมีศีลบริสุทธิ์ตามเพศ ถ้าชาวบ้านปกติมีศีลห้าบริสุทธิ์ มาสุขุมบาสิกาที่รักษาศีลแปดต้องศีลแปดบริสุทธิ์ เณรต้องศีลสิบบริสุทธิ์ พระต้องศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดบริสุทธิ์ เท่านี้พอทำได้ไหม แต่นอกจากนั้นก็มีอารมณ์ใจนิดเดียวคือรักนิพพานเป็นอารมณ์ คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราทำเพื่อความดี เราไม่ได้หวังผลตอบแทนจากใครในชาติปัจจุบัน เราทำทุกอย่างเพื่อความเป็นพระอริยเจ้าและทำเพื่อพระนิพพาน เราเห็นว่าขันธ์ห้าของเราเป็นทุกข์ร่างกายนี้ชีวิตเป็นของเที่ยง ชีวิตเป็นของเป็นความตายเป็นของเที่ยงชีวิตเป็นของไม่เที่ยง เพราะอะไรเราเกิดมาทุกวันมันแก่ลงไปทุกวัน ขณะที่ทรงชีวิตอยู่มีการป่วยไข้ไม่สบายเป็นปกติ และก็มีความตายในที่สุด นี่เป็นวิปัสสนาญาณ ทำใจให้เป็นสุขเมื่อการทั้งหลายเหล่านี้ไม่เกิดขึ้น ใช้ปัญญาจำไม่ต้องใช้ปัญญามากมายของมันมีเห็นอยู่ทุกวัน เมื่อมีความเกิดขึ้นแล้วก็มีความแก่ติดตามมาเป็นธรรมดาไม่ว่าใครทุกคนหลีกเลี่ยงความแก่ไม่ได้ เราต้องมีความรู้สึกตัวของเราว่ามันแก่ลงไปทุกวัน ขณะที่ทรงชีวิตอยู่มันก็มีการป่วยไข้ไม่สบายเป็นธรรมดา และในที่สุดที่เราก็ต้องตาย อาการสามอย่างเมื่อมันเกิดขึ้นกับเราเราจะไม่หวั่นไหวอาการที่มันเกิด ถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา ถ้าเราไปฝืนมันก็ฝืนไม่พ้นแค่นี้ เราคิดต่อไปว่าร่างกายนี้ไม่มีความหมายมีสภาพเหมือนบ้านเช่า มันมีธาตุสี่มีสภาพสกปรกมีความเป็นทุกข์ ทุกข์ทั้งหมดที่มีได้ก็เพราะอาศัยร่างกายเป็นสำคัญ จำคำพระท่านว่าเตสังงูปสโมสุโข การเข้าไปสงบกายนั่นชื่อว่าเป็นสุข ทั้งนี้ก็หมายความว่าเราไม่ต้องการมีกายเป็นมนุษย์อีก เราไม่ต้องการมีกายเป็นเทวดาและพรหมอีกเราต้องการพระนิพพาน ถ้าจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทตัดได้อย่างนี้อารมณ์ท่านก็ถึงพระอรหันต์ ตอนนี้ไปเข้าใจวิธีปฏิบัติในการการฝึกมโนมยิทธิ มโนมยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจ ฉะนั้นการจะรู้การจะเห็นอะไรไม่ใช่รู้ได้เห็นด้วยลูกตา มีการรับสัมผัสด้วยจิตถ้าศีลสมาธิของท่านมีครบถ้วนบริบูรณ์ ท่านก็จะเห็นคล้ายกับคนลืมตาเห็นของ ถ้าศีลไม่ศีลดีสมาธิไม่ค่อยจะดีวิปัสสนาญาณไม่ค่อยจะดี ก็เห็นมีอาการมืดมัวก็เป็นแรงกำลังใจของท่าน ฉะนั้นขอบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการปฏิบัติแบบนี้จะต้องครบด้วยกันทั้งสามอย่างคือหนึ่งมีศีลบริสุทธิ์ แล้วศีลก็จะมาบริสุทธิ์เฉพาะที่นี่มันก็ไม่มีผล มันต้องบริสุทธิ์กันเป็นปกติถ้าเดิมไม่บริสุทธิ์มาก่อนก็ตั้งใจตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราจะรักษากำลังใจควบคุมศีลให้บริสุทธิ์เป็นปกติจนกว่าจะสิ้นลมปราณ ถ้าเราตั้งใจรักษาการกำลังใจที่เป็นสมาธิควบคุมศีลให้ทรงตัว สำหรับวิปัสสนาญาณก็ยอมรับนับถือกฎของธรรมดา ถ้าศีลสมาธิปัญญาของท่านบริสุทธิ์การเจริญมโนมยิทธิเป็นของไม่ยาก เพียงแค่ท่านกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก ทิ้งอารมณ์อื่นเสียหมด นับตั้งแต่ต่อจากนี้ไปขอทุกท่านทิ้งอารมณ์ใจอย่างอื่นเสีย กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกเวลาหายใจเข้านึกว่านะมะ เวลาหายใจออกนึกว่าพาทะเอากันรู้แค่นี้ ถ้าพอได้ยินเสียงเวลาบอกสัญญาณหมดเวลา ตอนนี้เป็นหน้าที่ของครูผู้แนะนำจะเข้าไปแนะนำท่าน เมื่อครูเขาแนะนำอะไรตัดสินใจตามนั้นทันที และก็ไม่ฝืนอารมณ์อย่างนี้ท่านจะมีผลเพราะต่อที่นี้ไปขอทุกท่าน ตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัย จนกว่าจะได้ยินเสียงสัญญาณบอกเวลาว่าครูจะเข้าไปแนะนำท่าน